สวยมากเลยเนาะภาพนี้ Nadech คะยังไงบ้างคะสำหรับภาพนี้ให้ศิลปินเล่าคอน
ฮะ
ดูหน่อยสิ
เซ็ปต์ของเขาสักหน่อยหนึ่ง
ผมยังอายพี่ช่างภาพข้างล่างเลย
ว้า
โอ้ยสวยอะ
ว
Yaya เคยเห็นไหมลูกภาพนี้
หนูไม่เคยเห็นฝีมือของพี่ Nadech ที่เขาถ่ายไม่เคยให้หนูดูเป็นครั้งแรก
ต่างตรงไหนต่างกันตรงไหน ในรูปกับที่ยืนอยู่เหนือรูปเนี่ย หลายตรงเลยลืมตัว อาค่ะเป็นยังไงบ้างคะ Nadech ภาพนี้ถ่ายน้องเอาไว้ได้ตอนไหนคะ
อันนี้ตอนที่อยู่ ม่อนม่วนครับม่อนม่วนอยู่ที่เชียงใหม่นะเชียงใหม่ครับก็อยู่เป็นอยู่บนดอย ชื่อรีสอร์ทว่าม่อนม่วนก็ไปถ่ายกันซึ่งจริงๆแล้วจำลองเป็นบ้านของคุณย่า อีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ยก็ พอดีว่ามันเป็นไม่แน่ใจว่าเลนส์อะไรเหมือนกันน่าจะเป็น70-200นะครับจำไม่ผิดนะก็ถ่ายมา
รายละเอียด
อะไรเงี้ย
ค่ะแล้วน้องกำลังทำอะไรรอทานข้าวหรือว่าอะไรคะ
บังคับน้องครับ
อ๋อ
บังคับน้องให้ถ่าย
จริงก็แบบภาพนี้นี่ตอนที่พี่ Nadech ถ่าย Yaya รู้ตัวไหมลูก
รู้ค่ะ
รู้ก็บอกว่าย่าถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วพี่เขาเป็นอุ้ยน้ำลายกระเด็น
อ๋อ
<laughs> คือ ต้องยอมรับว่าพี่เขาหล่อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนที่ถ่ายรูปเขาจะใช้เวลานานแล้วเขาก็จะแบบ หันมามองจนนางแบบเริ่มเขินแล้ว
อ๋อ โอ้ยยอมรับเองต่อหน้าพวกเราเลยว่าเขิน Nadech ถ้าใจไม่คิดมันจะเขินเหรอลูก
จ้อง นานๆนะคะ รู้สึกว่าอันนี้คือหน้าก่อนที่กำลังจะแบบวิยา
อ่ะ
วิเขินแล้วนะ
อ๋อเขินแล้วนะนะคะอันนี้เป็นภาพก่อนจะเขินแล้วนะคะภาพนี้เดี๋ยวเราไม่ได้ให้ดูเฉพาะด้านหน้าให้ดูด้านข้างด้านบนนะคะทั้งซ้ายขวานะได้ดูภาพพร้อมๆกันนะจ๊ะขอเชิญเจ้าหน้าที่เราพี่ก็จะยกเอง
ใช่
นำภาพให้ท่านผู้มีเกียรตินะคะที่สนใจอยากจะร่วมประมูลเงินรายได้ทั้งหมด ไปทำบุญร่วมกันกับ Nadech Yaya นะคะต้องบอกว่าเป็นการทำบุญร่วมกันชาติหน้าเราอาจจะได้มีโอกาสเกี่ยวพันกับเขานอกเหนือจากการที่เราเป็นแฟนคลับนะคะ เอามือชูก็ได้นะคะโนบิตะ โอเค ได้แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่พี่ Nadech ชูให้นะคะทางด้านซ้าย นี่ค่ะ ทางนี้ยังไม่ค่อยเห็นทางนั้นไม่ค่อยเห็นทางนั้นไม่ค่อยเห็น
Sexy
Yaya
หนูว่าพี่ Nadech มีความสุขกับ
นี่โทษนะคะน้องนี่ไม่ใช่งานมวยปล้ำนะคะ ชูป้ายยกรอบ
ยกหนึ่งยกหนึ่ง
โอเคนี่ค่ะได้เห็นกันครบทั้ง360 องศาแล้วนะคะครบแล้วสบายใจแล้วนะคะเอาภาพขึ้นขาตั้งไว้เลยค่ะเราจะเริ่มต้นประมูลที่ราคาแรก
โอ้
เธอ
มุก
ขาตั้งไม้ไหมอันนั้นขาหยั่งเปล่า อ๋อขาตั้งอ่ะเราจะเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ดี 3,000 น้อยไปเนอะ พี่ให้ไปเลย เริ่มที่10,000ไหม เท่าไหร่ 5,000 ไหม
3,000ก็ได้
เอา 3,000 แล้วกันเดี๋ยวโดนเขาว่าเอา
3,000 3,000
เริ่มต้นนะคะสำหรับภาพประมูลภาพนี้นะคะดวงตาอันหวานซึ้งของน้อง Yaya ในราคา 3,000 บาทค่ะ